สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เอมี่พาทุกท่านมาทำพิธีอาบน้ำมนต์ที่วัดส่องคบครับวันนี้เราเปลี่ยนวัดมั่งครับเรามาอาบน้ำมนต์ณดวงดีมีลาภครับกับพระอาจารย์เชนวัดส่องคบพระอาจารย์เชนนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอแล้วก็หลวงพ่อเกาะก็เป็นองค์อุปัชฌาย์ให้กับพระอาจารย์เชนเป็นครูให้ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งหลายให้กับพระอาจารย์เชนนะครับขอบอกว่าพระอาจารย์เชนเทศนานะครับเทศมหาชาติเก่งนะครับสุปฏิโมกข์เก่งมากเราก็ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่เทียนนะครับแล้วก็เงินค่าครู100 บาทในการอาบน้ำมนต์นะครับบูชาครูไปนะครับของนี้ต้องอาบน้ำมนต์ก็ต้องมีน้ำอบ1ขวดดอกบัวแดง3ดอกดอกกุหลาบหยิบมือ1ดอกดาวเรือง9ดอกเทียนเหลืองหนัก1บาท1เล่มนะครับในการอาบน้ำมนต์ของเหล่านี้เราต้องเตรียมมาเองนะครับวัดไม่มีเตรียมให้นะครับพระอาจารย์ท่านบอกว่ามันเป็นความอุตสาหะของคนและจะทำให้เราลดวิบากกรรมเราจะได้ของอะไรที่อยากได้ได้เร่งได้เร็วยิ่งขึ้นเราต้องหามาเองครับเนาะทุกอย่างต้องหามาได้ด้วยตัวเองชีวิตเราจะได้ราบรื่นอย่างรวดเร็วมีดหมอพระอาจารย์สวยมากเป็นของเก่าแก่ตกทอดในการทำพิธีอาบน้ำมนต์นะครับแล้วก็เรียกว่าพระอาจารย์ก็จะทำพิธีลงอักขระประสิทธิ์ประสาทพรให้กับน้ำมนต์ที่เราอาบแล้วก็ท่านอาบทุกวันนะครับท่านทำพิธีอาบทุกวัน แล้วก็ท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกราบได้ง่ายกราบได้อย่างสนิทใจนะครับเรียกว่าขอบอกเลยว่าท่านก็ไม่ได้ถือตัวอะไรเลยท่านก็วันนี้ขออาจารย์เอมี่ขอท่านเป็นรอบ VIP พิเศษเลยนะครับเอาหลักคาถาโอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีนะครับสิทธิสายตรงนะครับสืบทอดต่อจากหลวงพ่อเกาะมาเนี่ยก็เรียกว่าสายตรงจากหลวงพ่อกวยนี่แหละเอาละแน่นอนที่สุดละเป๊ะปังปัวดังเวอร์แน่ละณสิวังพรหมามาอุอาจารย์เชนก็ประทานนะครับพลังให้กับเราเต็มที่พอเราอาบน้ำมนต์เสร็จเราก็มาเจิมนะครับลงมนยันณดวงดีนะครับมนณดวงดีกลับบ้านแล้วก็ที่กระหม่อมก็เจิมมนยงลงณดวงดีกลับบ้านนะครับก็เรียกว่าเจิมเสร็จปุ๊บเราก็เดินลงมาที่ลานมหาลาภก็จะมีพระมหากัจจยนะพระศิวลีพระอุปคุตเราก็เรียกว่าสามมหาลาภอรหันต์เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยตรงอยู่แล้วขอให้เรากลับไปเร่งลาภแล้วก็ที่นี่ฮวงจุ้ยดีเสร็จแล้วเราก็เดินมาที่อุโบสถมาฝากดวงกับหลวงพ่อเพชรใส่เงินตามกำลังวันอายุอย่างอาจารย์เอมี่เกิดวันอังคารแล้วก็ใส่8 บาทเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ใส่บาทข้างองค์หลวงพ่อเพชรฝากดวงไว้ที่นี่กลับไปจะได้โชคดีเฮงรวยๆอย่าลืมนะครับวัดส่องคบจังหวัดชัยนาทครับ